ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัลแชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกๆคนไปพบกับ สิบห้า สิ่งที่ห้ามทำ ซึ่ง สิบห้า สิ่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นบาปใหญ่เลยค่ะ ใครก็ตามที่ทำกับ สิบห้า สิ่งนี้ แน่นอนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโกรธเขา และเขาจะต้องตกนรกอย่างแน่นอนค่ะ เว้นเสียแต่ว่าเขาเตาบะห์สารภาพผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจ และ สิบห้า สิ่งที่ครูซันจะบอกต่อไปนี้ เป็นแค่เพียง สิบห้า สิ่งที่ครูซันหยิบยกมาเท่านั้นนะคะ บาปใหญ่ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ สิบห้า สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้คนน่ะมักจะละเลย แล้วก็เผลอเรอที่จะทำมันเนี่ยบ่อย ครูซันก็เลยยกตัวอย่าง สิบห้า สิ่งนี้นะคะ มาให้กับทุกๆคนได้ฟังในวันนี้ค่ะ ชนิดแรกค่ะ การชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ การมีหุ้นส่วนกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองค่ะ เข้าใจง่ายๆก็คือการมีพระเจ้าหลายองค์นั่นเองค่ะ บางคนบอกว่าถ้าฉันอีหม่านต่ออัลลอฮ์ แต่ฉันอีหม่านกับอย่างอื่นด้วยได้ไหมคะคุณครู ตอบเลยค่ะว่าไม่ได้ค่ะ การอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ใครก็ตามที่เขาเสียชีวิตไปในขณะที่เขาชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ ชนิดที่สองค่ะ การฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใด การฆ่านี้เราฆ่าโดยเจตนาค่ะ ไม่ว่าเราจะไปฆ่าเขาหรือฆ่าตัวเองก็ตาม ชนิดที่สามค่ะ การทิ้งละหมาด ชนิดที่สี่ค่ะ การไม่จ่ายซากาต และชนิดที่ห้าค่ะ การขาดศิลอดโดยไม่จำเป็น ชนิดที่หกค่ะ การทิ้งการทำฮัจญ์ทั้งๆที่สามารถไปทำได้ ชนิดที่เจ็ดค่ะ ทรยศต่อบิดามารดา ชนิดที่แปดค่ะ ตัดขาดเครือญาติ ชนิดที่เก้าค่ะ ทำซีนา ชนิดที่สิบค่ะ กินดอกเบี้ย ชนิดที่สิบเอ็ดค่ะ ดื่มเหล้า ชนิดที่สิบสองค่ะ ลักขโมย ชนิดที่สิบสามค่ะ โกหกใส่อัลลอฮ์และรอซูล และชนิดที่สิบสี่ค่ะ ใส่ร้ายผู้อื่น และชนิดที่สิบห้าค่ะ สาบานเท็จ นี่ก็คือทั้ง สิบห้า หัวข้อนะคะ ที่ถือว่าเป็นบาปใหญ่ค่ะ ใครก็ตามที่ทำมัน และเขาเสียชีวิตไปในสภาพที่ยังไม่ได้สารภาพผิดหรือเตาบัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจ เขาจะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากริ้วโกรธค่ะ ดังนั้นหวังว่าทั้ง สิบห้า ข้อนี้อินชาอัลลอฮ์จะไม่มีในหมู่พวกเราและหมู่พวกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮ์จะคุ้มครองตัวของเราและคุ้มครองตัวของพวกท่าน ครอบครัวของพวกท่าน ให้ห่างไกลจากการกระทำบาปใหญ่เหล่านี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งพวกเราและพวกท่านจะอยู่ในความพอใจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งโลกนี้และโลกหน้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอฝากให้กำลังใจครูซันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ อินชาอัลลอฮ์ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ